หลังจากที่เมย์ใช้มาเนี่ยผมหนาขึ้น
เลย
ตอนนี้ผมร่วงน้อยลงมากๆ ก่อนใช้ตัวนี้เนี่ยก็คือผมร่วงจนบางไปหมด ต้องขอบคุณเพื่อนเลยจริงๆนะคะ ที่แนะนำแชมพูและครีมนวดผมชาโคโลจีให้เป็นสูตรบำรุงหนังศีรษะ
ตัวนี้
ลดผมขาดหลุดร่วง มีส่วนผสมมาจากธรรมชาติอ่อนโยน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้เนี่ยติดใจหนักมาก
คือ
ได้มาใช้ตัวนี้ผมดูแข็งแรงสุขภาพดี หนังศีรษะแข็งแรง ใครที่ผมร่วงนะคะ จนผมบางแบบเมย์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆหลังจากที่เมย์ใช้มาเนี่ยผมหนาขึ้นไม่แห้งเสียเลยนะคะ
เลย
ชอบกลิ่นชมพูแบบนี้มากเลยนะคะ คือมันเป็นกลิ่นแบบหอมสดชื่นอะสระแล้วดูรู้สึกผ่อนคลาย ใครที่มีปัญหาผมเสียผมพังแบบเมย์แนะนำเลยนะคะ
ใคร
ใช้ดีมากแชมพูแบรนด์ลูกรักไปอีกหนึ่ง
เป็น
เดี๋ยวเมย์จะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ
รักที่เท่าไรเท่าไรในหัวใจเธอ กลัวจะลงเพ้อเพราะเธอมีแฟนมากหลายกลัวจะลงฝันพอนานๆเธอจะเปลี่ยนใจเพราะเธอเจ้าชู้มากมายเท่าไรในหัวใจเธอ กลัวเธอรักเล่น รักเล่นไม่เห็นเป็นจริง กลัวใจของหญิง ไม่จริงไม่แน่เสมอ เธอสวยล่อใจผู้ชายก็ไม่รักเธอ รวยคนเซ่อๆกลัวเธอจะตุนเสียงอม แต่รวยก็รักรักเธอถอนใจไม่ขึ้น ทุกค่ำทุกคืนอยากชื่นพวงแก้มหน้าหอมทุกคืนทุกวันต้องการแต่ดอกพยอมรวยนี้อยากหอมถึงแม้จะซ้ำร้อยคราย กลัวรักจะผ่านจะผ่านนานๆจะชัง ขอถามสักครั้งว่าเธอรักรวยบ้างไหม โอ้แม่ตาหวานรวยนั้นรักเธอจนตายถึงเธอจะมีหลายใจ เท่าไรรวยก็รักเธอ รักไปเถอะรักเนาะ <laughs> ลองเล่นเล่นเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับเด็กๆทั่วโลกครับผมรักชาติรักศาสนารักพระเจ้าอยู่หัวรักพระราชินีรักพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะครับรักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์นะ แต่รวยก็รักรักเธอถอนใจไม่ขึ้น ทุกค่ำทุกคืนอยากชื่นพวงแก้มหน้าหอม ทุกคืนทุกวันต้องการแต่ดอกพยอมรวยนี้อยากหอมถึงแม้จะซ้ำร้อยคราย กลัวรักจะผ่านจะผ่านนานๆจะชัง ขอถามสักครั้งว่าเธอรักรวยบ้างไหม โอเมตตาวานรวยนั้นรักเธอจนตายถึงเธอจะมีหลายใจ เท่าไรรวยก็รักเธอ ฝึกหัดร้องเล่นๆเป็นวิทยาทานเพื่อความบันเทิงของเด็กๆ เท่านั้นครับผม